โอ้พี่ครับ ขับรถไม่โอ้โห เอ้ยชิบหายละ ขับรถมีตาบ่ไอ้เหี้ย เฮ้ย แม่งวงไม่ไม่ถึงหรือว่าอะไรวะ ไอ้เหี้ยโง่ เหี้ยรถมีตาบ่วะเชี่ย แม่งคนเราแม่ง คนเราโอ้โห สัตว์ รถแม่งแรงจัดครับทุกคนโอ้โหรถแม่งแรงจัด มาดิเชี่ยมาดิ คันนี้แพงไหมครับพี่สาว
ไม่แพงครับ
น้องขอลองขี่แป๊บนึงได้ไหมครับ
หนูมีแม่ย่านางนั่งบนรถสองคนนะดิพี่ รถเต็ม
แบบแบบว่าหนึ่งนาทีเดี๋ยวเอามาส่งเลยครับพี่สาวสวย
รถเต็มครับ คนนั่งอยู่สองคนนะ
รถเต็มครับไม่เห็นหรอมีแม่ย่านาง
ขอบคุณครับ คุณครับคุณคุณมีปืนไหมครับยิงให้ผมหน่อยนะ
ไม่มีค่ะไม่มี
มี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 ใครในแก๊งคุณมีปืนปะคุณช่วยช่วยผมหน่อยดิ
ไม่มี ไม่มีเลยค่ะพี่น่าไปหาตำรวจน่าจะง่าย
โอ้โห พี่ชายพี่ชายยิงผมลงรถหน่อยดิพี่
ไม่มีปืน
มันทำไงให้ลงรถนะพี่พอดีผมขโมยรถมาแล้วเขาล็อกครับ
เอ่อไม่ทราบเหมือนกันครับ
คุ้มค่ากับการออกรถเลยวะ ไอสัตว์ดีดเป็นฮอเลยเฮีย ออกได้แล้วเว้ย ตอนแต่งตัวทรงอะไร ทรงเออะ
ใช่ไหมครับ
ฉีดครับผม ถ้าหมอมาผมคงตายนานแน่แหละขอบคุณนะที่ยังเป็นห่วงกัน
เรียบร้อยครับ หมอรีบหมอรีบมาเลยครับ
ดีมากคุณหมอ
ได้ครับ
<coughs> นี่คุณไม่เห็นผมตายเหรอครับ ฮะ คุณไม่เห็นผมเหรอเมื่อกี้ที่ผมแบบประสบอุบัติเหตุครับ
อะไรนะคะ
คุณไม่เห็นผมที่ผมประสบอุบัติเหตุเหรอ
เมื่อกี้เราเหม่อ
คุณควรที่จะช่วยผมหรือเปล่า
เราเมื่อกี้ใครช่วยคุณ
คุณหมอช่วยผมครับ
เราเหม่อเราไม่ได้มองไปฝั่งนู้น
แล้วทำไมคุณทำไมคุณไม่วิ่งมาหาผมแล้วถามว่าคุณเป็นอะไรเปล่าครับคุณชาย
ก็เราเหม่อไงเราไม่ได้มองไปฝั่งนู้นขอโทษได้ไหม
ใครคุณเหม่อครับ ผมไม่อภัย
อ้าว
คุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อคณะ
ผมชื่อหมูกรอบครับ
อืม <laughs> ใช่เหรอไม่เชื่อ
ใช่ครับ จริงๆครับผมชื่อหมูกรอบ
ไม่เชื่อเนี่ยรีบไปขึ้นรถเร็วรถลบนะ
คุณคณะทำอะไรครับเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ได้ครับผมจะรีบไปขึ้นรถเลย
อันนั้นรถคุณเหรอ
รถแม่งเนี่ยครับผมขโมยมา
เฮ้ยเฮ้ยรถกูเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รถมึงก็ต้องอยู่กับมึงดิไม่อยู่กับกูอะ
เฮ้ยเหี้ยเลือนไอ้สัตว์
เอ้ยเฮียเรือไอ้สัตว์
เลือนเหี้ยเลือน
โอ้ยเฮียเรือไอ้สัตว์ คุณคณะไปกับผมไหมครับ
เหี้ยเลือนเหี้ยควยเหี้ยเลือนเหี้ยควยเหี้ยเลือนเหี้ยควยเหี้ยเลือนเหี้ย
คุณคณะไปกับผมไหมครับ
อ๋อคุณไปขโมยรถเขามาได้ไง
ควยเหี้ยเลือนควยเหี้ยเลือนเหี้ยควยเหี้ยเลือน
ไม่ ไม่ต้องสนใจเสียงหมาครับ
เหี้ยเลือนเหี้ยควยเหี้ยเลือนเหี้ยควย
ไม่ต้องสนใจเสียงหมาคุณคณะไปกับผมไหมครับ
เฮ้ยเหี้ยเลือนไอ้สัตว์
คุณคณะไปกับผมไหมครับ
เฮ้ยเอารถกูมา
เอ้ยมึงจะหัวร้อนทำไมเนี่ย
เอ้ามึงเอาไปแล้วกูกลับไงอ่ะไอ้เหี้ย
ก็เดินดิ
เอ้ยกูไม่เดินโอ้ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมกว่ากูจะขโมยมาได้แต่ละคันเนี่ย
มึงมึงเฮี้ยขนาดนี้ไงกูว่าแล้วถึงไม่มีรถ
เฮ้ยกูขอรถกูขอรถกูคืนได้ไหมแป๊บนึงกูขอไปขึ้นอาวุธก่อนได้ไหมกูจะโดนแก๊งกูด่าเนี่ย
ได้ดิ มามาเดี๋ยวกูไปส่ง
โอ้ส่งเลเบลหน่อย
มามามา มามาขึ้นมาขึ้นมา
เร็วๆ มึงก็อย่ากวนตีนเลย
มาดิขึ้นมาดิ
อ่าได้
อ้าว
แก๊งกูมาแล้วไม่ต้องละ
เอาเพื่อนมาอะโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยควายเหี้ย จักรไอ้เหี้ยเครื่องจักร
โอ้ เฮ้ยมันชนคนทำไมอ่ะบาคุณคณะขึ้นรถมาครับคุณคณะ
อ๋อรู้เหรอ
ไอ้เหี้ยเครื่องจักร เหี้ยเครื่องจักรไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเครื่องจักร
เรามาดูคนโง่ไล่ตามผมครับ ตอนนี้อยู่กับดอมโทเลโต้ งอกงอกงอก งอกงอกงอก โอ้โอ้ยเฮียเซิร์ฟค้างไอ้สัตว์ มึงทำให้กูภาค ภาคคณะไปเฮีย กินข้าวก่อนนะพวกโอเคครับโอเคครับกินข้าวให้อร่อยครับ ยังไปอะไรเฮีย <coughs> พี่ครับยืมกล่องซ่อมหน่อยได้ไหมครับอุ้ยพี่ชาย โอ้โห ไอ้เฮียแม่ง พังเลยสัตว์ พวกกูเนี่ยดูจากการแต่งชุดแล้ว พี่ชายขอกล่องซ่อมหน่อยนะครับผม ยืมกล่องซ่อมหน่อยได้ไหมครับพี่ชาย พี่ชายขอขึ้นรถหน่อยได้ไหมครับ มันขึ้นรถไม่ได้ครับ พี่ชายถอยหลังหน่อยได้ไหมครับ
เอ้ยถอยหลังได้ไหม
หรอครับพี่ ถอยหลังให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
กูสองตัวติด
ไม่มีปัญหาเลยถ้า ถ้ามึงอยากจะเอาอ่ะ กูจัดให้มึงได้หมดอ่ะ มา จะเอาใช้ไปสัตว์ เหี้ยรถแม่งหรือคุยวะแข่งยี่ผาย <laughs> สัตว์ เหี้ยอุ้ยเหี้ย
มามึงลงมามึงเอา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 
อ่ะมึงชนกูก่อนอ่ะกูไม่ยอมหรอกกูกูกูไม่เคยเสียเปรียบใครหรอก
มึงลงมาดิมึงลงมาดิมึงลงมาดิ มามามึงลงมามึงลงมา
แล้วฉันต้องเลือกอะไรได้ไหม
ขอได้ไหมผมขอได้ไหม
เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
มึงลงมาสิ
ไม่ลงอ่ะแล้วเป็นไรอ่ะทำไมต้องลงอ่ะ
ไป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 มึงไปไกล
มึงเลิกแอคได้แล้วมึงมึงจะเก็บมึงมึงเก็บไม้พองไว้ปกป้องเมียมึงเหรอไอ้โง่
มึงอะไปไกลสิไปไปไป ไปไปไป
ไอ้พวกวัยรุ่นอินนี่เหี้ยมึงไอ้ไอ้เบียวหน้าสามเอ็ดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงมึงไปไปมึงไป
ไอ้เหี้ยเบียวไอ้เหี้ยเบียวไอ้เหี้ยเบียว
ไปไปไป
ไอ้เหี้ยเบียวไอ้เหี้ยเบียว
อย่าด่ากันครับอย่าด่ากันไม่เอาไม่เอาไม่น่ารักเลย
บ่นแล้วแกกูไม่กูไม่ได้คุยกับมึงไอ้แก่
ไปแล้วไปแล้วมึงอะไปไปไป
ไอ้เหี้ยสามเอ็ด
อะไรไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเบ้าหน้าสามเอ็ดมึงอะไอ้เหี้ยเหมือนกันทั้งเมืองไอ้เหี้ยพวกมึงอะ
ไปดิไป
เออเอ้า
อีกูไม่อยากคุยกับมึง
เงียบเบื่อไอ้แก่ไอ้เหี้ยไม่ได้คุยกับมึง ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก่ไอ้เหี้ยแก่
ไป
มึงจะมึงจะดันรถทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยโง่ไม่
ไอ้มึง
อ๋อมึงอินมึงอินอดีต
อินอะไรวะอินทรชิตเหรอ
เออมึงเก่งนั่นน่ะ
เออเออ
อินทรชิต วันนี้มึงจะไปได้ไหมล่ะ เอ้ยเฮียแม่งหาดีกว่ามึงอะ
มึงลงดิมึงคน ไม่ลงก็ไป
เฮ้ยไป
กูเป็นลูกบอลแล้ว
เฮ้ย เอ้ยยัง โอ้ยเอ้ยอย่าชนกูดิ
กูดี
โง่ เฮ้ย มึงขี่รถอะไรมึงเนี่ย จอดดิ
อ้าว ทำไมครับ
มึงจอดดิมึงขี่รถอะไรมึงเนี่ย
คุณอะขับรถอะไรของคุณ
ไอ้สัตว์รถยนต์ไง
อ้าวนั่นแหละผมก็ขับรถยนต์ของผม
มึงขับสี่ประตูไม่เหรอ น้องๆเองชื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะพี่
เองชื่ออะไรวะ
ชื่อลูกชิ้นพี่
เองเล่นคนเดียวเองเหงาปะวะเวลาเองเล่นคนเดียว
ไม่ได้เล่นคนเดียวพี่
แล้วมึงเล่นกับใครกูเห็นมึงเล่นอยู่คนเดียวตอนนี้
อ้าวอยู่กับเพื่อนพี่
อยู่กับเพื่อนเฮียมึงนั่งอยู่คนเดียว
เออกูนั่งอยู่คนเดียวนี่ไงมากับเพื่อน
เอาไอ้เฮียมึงอยู่กับใครแล้ว
อยู่คนเดียว
กูเอามึงเล่นนิ้วกลางกูทำไมอะ
เออ รถหน้าต่าง
ไอ้เฮียคือกูอินนะมึงรู้ป่ะกูอินนะเว้ย
ทำไม เออ
กูอินนะเว้ยมึงให้นิ้วกลางเว้ยกูไม่ชอบมึงเท่าไหร่วะกูอินนะเว้ย ไม่ชอบมึงเท่าไหร่วะมึงกูอินนะเว้ยเอาเปล่า เฮียมึงเดี่ยวพวงมาลัยกูปะ เดี่ยวพวงมาลัยกูปะ มึงซักเครื่องว่ามึงอะอะ กูอินนะเว้ยกูอินไอ้เหี้ยตอนนี้กูเข้าเส้น เป็นไงมึงเจอรถเฮ้ยอะไรอะเฮ้ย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  เชี่ย เชี่ยรถฟิวชั่นโอ้ อุ้ยอุ้ยเสียวอะเนี่ยเสียว มึงเสียวปะจะว่าอย่างงี้มึงเสียวปะ เสียวปะ
รออะไรอ่ะ
มึงชนปั๊มกูดูดิกูให้ห้าหมื่น ชนปั๊มกูดูดิเพื่อน เฮ้ย <laughs> จะลงรถทำไมจะทดสอบ
รถมันพังโอ้ยเข้าเส้นเล่นๆไปทั่วนะมึง
มึงเห็นหัวเขียวปะ มึงเอามันดิ
มึงมึงกลัวอะไรอ่ะมึงเอาดิ
มึงเอามึงเอามันดิ
ไม่มึงก็เอาดิมึงกลัวอะไรเนี่ย
ชน ชนชนมันให้กูหน่อยชนมันให้กูหน่อย
เอามึงไม่ชนมึงกลัวอะไรมึงยังชนกูได้เลย
ไอสัตว์
มึงหวั่นอ่ะ
มาดิ เฮ้ย เหี้ยแล้ว รุ่นใหญ่ตายเอา เอามา มา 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 มาดิเฮียเฮ้ยกูทำอะไรลงไปอ่ะ ไอ้จอร์จมึงเอาดีไอ้จอร์จมึงเอาดีสัตว์ มึงขันนี้เดี๋ยวนี้จอร์จ จอร์จี้ใช่